โอ้กินแล้วครับโดนแล้ว หมาแล้วครับตะเพียนโยนไปลำเลย สวัสดีครับ ผมนักเก่งครับ ก็จากช่อง Keng Fishing ครับ วันนี้ก็มาตกปลาเช่นเคยเลยครับ เรามาอยู่ มันเป็นบ่อดินครับ บ่อดินเก่า บ่อกว้างอยู่ครับ ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายสองครึ่ง แล้วครับ มีเวลาอยู่ประมาณ2 ชั่วโมงครับ การตกวันนี้นะครับตกมันในแบบ สไตล์จีนครับ ผมจะตั้งอยู่ที่5 ขอสีครับ แล้วก็ตก1 2 3 4เพราะว่าบางทีพื้นที่มันไม่เสมอครับ เดี๋ยวไปดู ไปเริ่มเซตทุ่นกันครับ ก็ ชุดปลายสายนะครับก็จะมีอย่างนี้ครับ อันดับแรกก็แบบนี้เลยครับ นะครับลูกหมุนแล้วก็ชิ่งนางครับ ตกสไตล์จีนก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ใช้เป็น2 ขอนะครับเบสนี่2 ขอเป็น 0.5 ครับ เพราะว่าปลาบ่อดินบ่อนี่มันเล็กครับ ส่วนทุ่นนะครับ ผมจะใช้เป็นทรงนี่ครับ ทุ่นผมเองครับ ทำเองครับ ราคา ไม่ถึง100ครับ นี่เป็นหางตันครับตกสไตล์จีนผมจะใช้เป็นหางตันนะครับ เวลาจะตั้งนะครับเราก็ตัดตะกั่วตัวนี้ออกครับเวลาโยนไปถ้ามันจมเราก็คอยตัดตะกั่วตัวนี้ออกครับออกทีละนิดทีละนิดให้มันลอย5 ขอสีครับที่ผมตกนะครับ แต่คนอื่นตกแบบไหนผมไม่รู้ครับแต่ผมชอบตกแบบนี้ครับ ผมจะตั้งให้มันอยู่ที่ นี่ครับ ประมาณ5 ขอสีนี่ครับ คือตั้งแต่ เบส ทั้งเบส แล้วก็ตะกัวนี่คือจะลอยหมดเลยครับชุดสายนาก็ลอยครับ ลอยแล้ว อยู่ที่5 ขอสีเดี๋ยวไปดูครับมันลอยแบบไหนครับ ดูนะครับ เวลาผมตั้งผมจะตั้งมันอยู่ลอยประมาณ5 ขอสีนี่นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้มันโอ้ลมมันแรงครับ ที่มันอยู่1 2 3 4 คอสี นะ ก็ ตัดตะกั่วออกอีกนิดก็ได้ครับให้มันเป็น5คอสีก็ได้ครับ แต่อันนี้ เดี๋ยวผมจะตัดตะกั่วออกอีกนิดหนึ่งให้มันเหลือ5คอสีครับ เนี่ยผมจะตกให้มันอยู่ประมาณนี้นะครับ1คอแล้วแต่มันจะไปตรงไหนครับบางทีพื้นที่ไม่เสมอมันก็ขึ้นอยู่4คอ3คอก็มีครับ นั่นนะปลาเล่นแล้วครับ เห็นไหมครับเบาๆยึกเมื่อกี้ มาอะไรตัวแรกครับ ตะเพียน โอ้กินแล้วครับโดนแล้ว นี่ดิโดนแล้วครับ <laughs> มาแล้วมากินได้ครับตะเพียน ลงไปเอาแล้วครับโดนแล้ว โอ้โห โดนแล้วครับ โดนอีกแล้วปลาตะเพียนครับ คุณจะได้ตัวละตัวนี่โอ้ย มันปลาตอกเลยครับเมื่อกี้ ตอกจังสวยเลยดอกนี้ ไม่โดนน่ะ โอ้ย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 ลมมาลมมา ฝนไล่เหรอครับ ฝนตกแล้วฝนไล่แล้วครับ เม็ดใหญ่กันนะ เอ้ยโดนแล้วครับ <laughs> โดนอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยเป็นตะเพียนครับฝนก็ไล่ มันก็ไม่แรงเท่าไหร่นะครับฝนน่ะ เอา <laughs> แรงใหญ่เลยอะ โอเคครับ ก็ตอนนี้ก็ฝนตกอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ก็จะกลับก็กลับไม่ได้ก็ ต้องรอก่อนแหละครับ รอฝนหยุดก่อนครับ ปลาก็เล่นอยู่ครับ เชิงเบาแล้วครับ ก็ถ้าว่าเดี๋ยวถ้าว่าฝนหยุดก็คงจะกลับเลยแหละครับ แต่กลัวมันจะมารอบสองไงครับก็เลยว่าจะต้องกลับก่อนแหละดูแล้วเดี๋ยวจะเก็บของกลับครับ ไปครับเดี๋ยว มาดู ผลงานครับมันก็มีช่วงที่ว่าถ่ายได้บ้างไม่ถ่ายได้บ้างแหละครับปลาเนาะครับเนาะ ผลงานก็พอได้อยู่ครับถึงจะได้ไม่มากก็ครับ นี่ครับ พอได้อยู่นะครับเนี่ยเห็นอย่างเงี้ย พอได้อยู่สัก พอสมควรครับ ไม่ขี้เล่แล้วนะครับนะ ก็ คลิปนี้ก็ ดูแล้วก็อย่าลืมนะครับ อันดับหนึ่งคือกดติดตามผมด้วย <laughs> เพราะว่าช่วงนี้มันหนาฝนครับมันไม่ค่อยได้ออกแล้วครับ นี่ตรงนี้ก็น้ำขึ้นเยอะแล้วครับ อีกสักช่วงนี้มันเป็นช่วงเดือนสิงหาไหมล่ะกันยาไหมล่ะ นี่ก็กันยาละ เดี๋ยวกันยาตุลาฝนรวมกับถึงหนาฝนแล้วตรงนี้ก็ตกไม่ได้แล้วครับต่อไปก็คือจะต้องเข้าบ่อ fishing แล้วครับดูแล้วครับ ไม่เอาสักทีครับ ครับโอเคครับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับ สวัสดีครับ